ร้อยสถานที่ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนวันนี้เป็นกรุงปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศสนะครับซึ่งเสี่ยงกับคลื่นความร้อนเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสาม
นครปารีสของฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในเมืองหลวงที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในยุโรป ด้วยประชากรเกือบ สิบสอง ล้านคนที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองชั้นใน ตามปกติแล้วอุณหภูมิโดยเฉลี่ยในหน้าร้อนของปารีสจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็นหน้าร้อนที่เย็นสบายน่าอยู่ แต่หน้าร้อนเมื่อปี สองพันสาม คลื่นความร้อนโจมตีปารีสทำให้อุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส มีผู้เสียชีวิตในคราวนั้นถึง ห้าพัน คน ครึ่งหลังของศตวรรษนี้นักวิทยาศาสตร์คาดว่าปารีสน่าจะมีโอกาสเผชิญกับคลื่นความร้อนเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสาม อีกครั้ง ซึ่งจะทำให้ไม่เฉพาะคนสูงอายุในปารีสเท่านั้นที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตแต่หมายถึงคนสูงอายุทั้งยุโรปด้วย